สวัสดีครับ อยู่กับผมเท็ดดี้นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับ Kunio ฟุตบอลเลือดเดือดอีกแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นแค่คลิปเดียวดีไหมนะ แต่ว่าด้วยความมันส่วนตัวนะฮะไม่เกี่ยวกับเสียงตอบรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็เลยเล่นต่อนะฮะเอาให้มันจบกันไปเลยแล้วกันนะเพื่อความสนุกนะของผมแล้วกันนะ คนดูหนุกไม่หนุกไม่รู้นะฮะ ถ้าไม่หนุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ต่อจากคราวแล้วกันเลย ใส่ password แป๊บ หวังว่าวันนี้จะไม่มีเสียงรบกวนมากนะฮะ เพราะว่าเหมือนพอสถานการณ์โควิดมันเริ่มคลายตัวฮะ แล้วแถวบ้านผมอะคนที่เขาเที่ยวกลางคืนเขาออกกันเยอะนะฮะ อันนี้ผมอัดตอนตี 1นะ ตอนนี้ถ้ามันเอาเวลาให้โชว์ให้ดูไม่ได้เนาะอยากจะโชว์มากเลยอะคือนั่นแหละตี 1มันยังเสียงดังกันก็ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีแล้วอะนะ ความเกรงใจมันไม่มีก็ช่างมันนะฮะ อ่ะ easy เหมือนเดิม โอเค ต่อไปเลย มองโกเลียครับ โอ้โห เป็นม้าเชีย password ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าผมไปจำมาจากไหนนะครับผมก็แค่ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เปิดดู ต้องมาเซตใหม่สมเป็นเกมโบราณจริง อยากอยู่ center อ่ะ ใครดิ ไอ้ผีดีไหม ไอ้ผีมันก็ปั่นเลยนะ เฮ้ย ด่านนี้ต้องเป็นไอ้ผีปะถ้าผมจำไม่ผิดด่านนี้ลมมันกรรโชกแรงฮะ ไอ้หมอนี่ก็เก่งนะฮะ ไอ้ที่เนี่ยไอ้อีวักเนี่ย ไม่รู้มันชื่อเป็นชื่อย่อของอะไร เก่งนะ ผมเล่นหลายทีละ มันเล่นได้ทั้งลุกทั้งรับอะฮะ อ่ะ ขอโทษ ลืม จังหวะบุก ตามสบาย ยิง ตามสบาย สไตล์ ไล่ tackle อย่างเดียวนะฮะ ดุ โก เล่นบังแล้วกันนะเพราะความมัน เซตเพลงด้วยเอาเพลงตามมันนั่นแหละลุยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ส่งมา ส่งไปไหนเราอึ๊บนี่แน่ วิญญาณลอยแรงไหมล่ะโอ้ย มันมาแทงเข่าตัวยิงแล้วลูกพี่สู่เอาไปยิงติดอีก เนี่ยในด่านนี้มันมีลมกรรโชกผมเลยชอบ เพราะว่าไอตัวผีนะฮะ มันลูกยิงมันมีผลกับไอลมเยอะมากดูนะฮะ ตอนนี้ลมส่งหน้า6ลูกมันจะลอยเร็วขึ้นเรื่อยๆตามลมเอ้าชนทั้งนั้น แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าลมมันตีกลับอะฮะ ลูกมันก็จะช้าลงนะ ทะลวงครับผม ไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้ ไอตัวนี้ยิงแรงนะฮะ แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่าส่งหน่อย เนี่ยดูนะ ลูกมันจะช้าลงเรื่อยๆ ตอนนี้ลงลม-7ลูกลอยกลับ มันเป็นอย่างนี้ฮะไอตัวเนี้ย ไม่เอานึกว่าตัวโอ้โหลงไปนู่นเลย มันใช้ยากครับแต่ว่ามันแรง เฮ้ยเซฟสวย เฮ้ยตรงนี้ฮึบเอาเฮ้ยไอตัวนี้ tackle ได้ด้วยโอ้โหลอยไปนู่นเลยทีนี้ ขอบใจสนใจมากเพื่อนเฮ้ยลม6ผมยิงไม่ได้ลม0แล้วสอยเลยลม5ส่งหน้า5ครับ เฮ้ยตามเก็บโอ้โหมันเป็น tackle น่ะผมไม่ถนัดเลยโอ้โห ยิงเลยคุณดิโอเองเข่าโกเลยเหรอ เข่านายประตูกระเด็นเลยโคตรเดือด ถ้าเสียงดังไปอย่างที่บอกนะขออภัยด้วยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วละบอกย้ำฮะเดี๋ยวคนที่มาดูทีหลังจะงง นี่แน่ตามครับตามเก็บตามเก็บเผื่อบอลกระชอก อ้าว มันจะกระโดดบล็อกทำไม โอ้โหยิงรัวๆเลยว่ะตานี้ tackle หน่อย tackle หน่อยเอาสวย เอา ยิงเลยละกัน เอา-4ไม่เป็นไรติดในประตูอยู่ดิ ขอบคุณมากครับ ลงพอดีตีนเลย วิ่งตามวิ่งตาม โอ้โหมันรับเด็กละ มันฝ่าโดนกองหลังไปทีนึงอ่ะ เอา กดผิด แหม <laughs> หมุนตัว dropkick เอาลากยาวเลยลูกพี่ โอ้โดนแทงเข่าเสร็จตู เฮ้ยพายุมาแย่แล้วแย่แล้วลากหลบโอ้โห เอาตูโดนด้วยโอ้ยไปกันหมดเลยทีนี้ เสียดายอ่ะถ้าเมื่อกี้ไม่โดนนะอย่าเพิ่งส่งมา เอาติดชนคานโท ชุนละมุนอะไรไม่รู้โอ้โห ลูกวิญญาณลอยต่ำ อะไม่ถึง โอ้โหสวยครับบอลส่งดีถึงนู่นเลย ไม่ทันแล้ว ฮึบเอ้า หมดเวลา เดี๋ยวผมจะเล่นในนั้นมั่ง ไอ้ผีนี่มันบล็อกได้นะเนี่ย งั้น ผมเล่นนี่ก่อนดีกว่า ไอ้หัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วก็ให้พี่ผีแกอยู่หลังครับพี่ผีแกบล็อกได้ แต่ดูจากเบอร์ก็น่าจะเป็นกองหลังนะลุย ไอเนี่ยไม่ธรรมดา มี อะ ตู้ใส่สกรูไปไหนอะเมื่อกี้ ส่งมาหน่อย ขอบคุณครับ บอกล็อกหลบไปทีนึงล็อกหลบไปสองจังหวะหลบใครก็ไม่รู้แต่พุ่งไปเลยอ้าว วู้ฮู้โอ้โหติดกระบาล พุ่งไปเลย ปิ้ว โอ้โหเข้ามือในประตูเดี๋ยวไปส่งตรงถึงหน้าประตูเลย เอาโทษที เอ้ยบ้าจริงเลยโอ้โหแล้วเป็นน้ำด้วยเบรกไม่อยู่ มาครับเดี๋ยวผมลากเอง ลากเอง เอายังไม่ทันเตะเขาผ่าเลยเฮ้ยมันส่งใกล้เอาโดนตูเพื่อน ขอบใจมากแก้งานได้ดี ล็อกหลบไปหนึ่งจังหวะครับ ฮึบ ยิงมันตรงนี้แหละ ไม่นะ เอ้ยบ้าจริงกดผิด ดันไปกดส่งบอลที่จะกดยิงโธ่ โยนบอลลอยมาแล้ว เอ้าลงเต็มตีนตัวพอดีฮึบ โอ้โอ ฮึบ เอ้า ไม่นะเอากระเด็นคู่เฉยกระเด็นคู่ได้ไงวะเราไปทีมเขานะเนี่ย แหมท่าอย่างโหดอุตส่าห์โฆษณาไว้ว่าตัวนี้โหดนี่แน่ พุ่งลงมาเฮ้ยบ้าจริงลมมันพัดไปแรงเกิน กะยิงมุมแคบฮะ เฮ้ยส่งมาทางนี้ก็เสร็จเตะ อ้าว วุดกันหมดเขาพาเลย โอ้โหพื้นลื่นมันเป็นน้ำไม่เป็นไรพาบอลไปเอง มากับบอลครับผม ชนคานลมมันตีขึ้นโธ่ อ้าว ลมมันเป็นปัญหาตอนเนี้ย เราเนี่ยเป็นปัญหาตอนเนี้ยนี่แน่เอามันหน้าประตูเลยแล้วกัน ลมมันเป็นปัญหาอย่างนั้นเนี่ยลากมาหน่อยดิ ผมดีมากทำดีมากคุณนีโอ นี่อ่ะมุมแคบนี่แหละ เอา <laughs> อะไรมันจะวืดเบอร์นั้นขอบใจที่ส่งมาให้ครับ เอามันจ่อๆนี่แหละอะ โอ้โห มันทลายกองหลังยับเลยวะ ต่อเวลาแล้วต้องรีบแล้วบอลลอยกลับไปแล้วโดนหัวหนึ่ง หมดเวลาอย่างอ้าว มันจริงๆว่าผ่า เรียบร้อยครับผม ผมไม่เล่นทีมเจอทีมซ้ำนะ แคมารูนโอ้โหแคมารูนนี่มันล้อคาเมเลียนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวนะ อยากเล่นไอ้แว่นน่ะเอาไอ้แว่นมาเล่นหน่อย เล่นมันทุกตัวฮะไอ้แว่นนี่กระสุนดินสอฮะ โอ้โหมันชนกันเด็นเลยว่ะ ไอ้แว่นนี่ไม่มีพลังบล็อกนะเนี่ย สวย ด่านนี้ก็เป็นลมไว้ไม่เป็นไรครับพี่แว่นยิงไกลได้ฮะ ลากยาวมาครับยิงเป็นดินสอพุ่งไปโอ้โหเด็กเรียนนะจังหวะนี้พลังทะลุทะลวง บอลกระชอกส่งมา ยิงไปเลย เอ ทำไมขนาดบอท easy ยังรู้สึกมันเหนื่อยวะเนี่ย ส่งมาอ้าวส่งไปไหนแล้วพี่ โหมันเดาะยาวเลยวะเฮ้ยบอลไม่ใช่ตะกร้อ ไม่แน่ได้แล้วไปเลยเกมนี้จุดเด่นอยู่ที่การยิงไกลครับ บล็อกสวยครับพี่น้อง เอ้า เฮ้ยไม่โดนบ้าจริง โอ้โห คือจุดเด่นของเกมเนี้ยความรู้สึกผมนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิงมุมดีไม่ดีฮะมันอยู่ที่ว่าเราทะลวงประตูเข้าไปได้หรือเปล่ากันดีกว่า ยิงเลย ทำไม่ตายว่ะทะลุ ติดโกเหนียวมาก ซ้ำครับผมวิ่งมาจากกองหลัง ข้อดีของมิดฟิลด์ฮะทิ้งตำแหน่งได้ โอ้สวย ไม่แน่ ฮึบโอ้ย วิ่งมาตรงๆก็เรียบร้อยเลยครับไปเลยดินสอโดนลมอ่ะช้านิดนึง โอ้มันบล็อกได้ว่ะ เอ้าวุด หลบทางบอลหน่อยแล้วก็เสียบครับผมเนียนๆ โอ้ย เฮ้ยบ้าจริงไม่โดน จัดการไปแล้วจ้า ลากยาวเลยนี่ เฮ้ยทำไร ยิงมุมแคบครับผม ยิงเลยโอ้โหบ้าจริง ฮึบ อ้าวขนานบอลแต่ไม่โดนบอลซะงั้น ทำไมโกมันส่งแรงอย่างวะเนี่ย มาดูลากไปเองมา เฮ้ยล็อกหลบไปทีนึง ล็อกหลบไปอีกทีนึงเอาโดนในข้างหลังเฉย ลูกต่ำส่งตรงถึงโอ้โหผมนึกว่าบอลจะกระชอกแล้วเนี่ยกะจะรอซ้ำซะหน่อย ไม่เคยโดนเลยจังหวะนี้โอ้แต่มันส่งบอลแรงมากอะบอลมันยาวฮะ เนี่ยผมอยากทำแบบเนี้ย ไม่มีเวลาแล้ว แล้วเองจะส่งลูกเดาะทำไมนะฮะ โอ้โหหวาดเสียวไหมเนี่ยดีนะไม่ชนคาน นี่ ไปเลยอ้าว หมดเวลาซะงั้น เหลือใครอีกวะเนี่ยผมยังไม่ได้เล่น แป๊บนะฮะคุณโยเล่นแล้ว เล่นแล้วปลากระเดวพี่กล้วยไอ้คนไอ้แว่นดำนี่ทำอะไรได้นะ ไอ้แว่นดำนี่กระสุนพุ่งๆหยุดๆปะเนี่ย โอ้ยโอ้โหดูมันส่งมาให้เลย tackle how to แย่งลูกยังไงไม่ให้ฟาวใช่ไหมปุ๊บอ๋อแผ่นไพ่ แล้วตัวไหนแฮะที่มันยิงเป็นแบบกระสุนมันพุ่งๆหยุดๆอย่าดูถูกนะเฟ้ยตัวใส่แว่นดำ บนสนามเองเห็นไหม ตัวนี้เตะไม่แรงใช่ไหมเนี่ยมันบล็อกได้ทุกลูกเลยเว้ย รอด้วย ส่งมาหน่อย ไปลูกมายิงเอายิงเอาอะจนกว่าจะร่วงอ่ะ บล็อกสวย นี่แน่อ้าวกระเด็นคู่โธ่ โอ้โหวืดวืดยาวๆเลยอ่ะ โอ้ย กระโดดรับโหดมาก ส่งมารออยู่เส้นกลางสนามแล้ว อ้าวไม่มาเอาบอลก็เสร็จตูแล้วทีเนี้ย ยิงมันตรงนี้แหละ กระเด็นซ้ำเลยอ้าวกดผิด ยิงไปทะลวงได้อยู่ ดันไปกดสั่งให้เพื่อนส่งนะดีว่าเพื่อนไม่ไปเก็บบอล ดูตูเก่าขนาดไหนโอ๊ย ตูเก่าขนาดไหนตูใส่แว่นเล่นบอลนะเฮ้ยแว่นตาดำซะด้วย ยิงเลยพี่นินจาอ้าวลูกธรรมดาอ้าว บทจะเข้ามันเข้าดื้อๆเลยเว้ยเฮ้ย ไม่แน่เสียบลึก เปิดไปเลยอ้าวโทษทีติดเอาอีกลูกมา เนี่ยจังหวะบอลกระชอกเนี่ยผมรอเนี่ยมันเพราะมันเล่นอย่างเงี้ยฮะ สวย โอ้โหโชริวเคน อ้าว ขี่บอลขึ้นนะ อ้าวบล็อกได้โอ้เอ้าอีกส่งให้ตูทำไมเนี่ย อ้าวทีนี้เราปล่อยเข้าผมและถนัดซ้อนตำแหน่งมากเลยอะ ผมว่าซ้อนตำแหน่งมันมันมากเลยสำหรับผมอะ เอาเฮ้ยเอาโอ๊ย เอาส่งมาให้ตูก่อนเอาโอ้ย ตูก็ส่งให้เอง อะไรวะเนี่ยมั่วซั่วไปหมดเลย ไปเลย อ้าวปัก ฮึบโอเค ฝา โอ้โหเหนียวสุดยิงเด้ <laughs> โอ้มันชนยับเลยว่ะ โอ้ย นายประตูหรือรถบัมป์เนี่ยขอโทษทีเอ้าเฮ้ยให้เพื่อนส่งให้ซะหน่อย เฮ้ยไอ้นี่หมุนได้อ๋อมันกุยทางได้ นี่แน่แต่ไม่ใช้อยู่ดี จริงๆผมอยากให้เกมนี้มันทันพัฒนาต่อเป็นถึงทุกวันนี้มากเลยมันจะสนุกมากเลยนะเนี่ย อีกสักทีมไหม กุเนียเหรอทีมอะไรอ่ะผมไม่เคยได้ยินชื่ออ่ะ ผมไม่สันทัดเรื่องฟุตบอลเลยดิ หมดแล้วมั้งเนี่ยเราเล่นทุกตัวแล้วเนี่ย เหลือไอ้นี่ ที่เราใช้เป็น GK ทุกทีครับ อ่ะ ส่งมาหน่อยอยากเห็นไม่ตาย อึ๊บ โอ้เท่ โอ้โหชิ่งโอ้ยแรง เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าไอ้ตัวนี้ไม่ตายแรงแต่ว่าตำแหน่งเองเป็น GK นะผมไม่รู้นะว่าตัวไหนตัวนี้มันควรจะเล่นตำแหน่งไหน โอ้โหโดนตูครับผม ทำไมเองไม่อัดให้โดนเพื่อนตูแล้วลมแรงมาก แต่ลูกมันชาร์จนานนะเฮ้ยบอลกระชอกเก็บเร็ว เฮ้ยหมุนได้ด้วย พุ่งพวก แต่บอลกระชอกอยู่ดี โหลมส่งห้าหน้าประตูผมเลยอะ นู่นเนี่ยอ้าวโอ้ยแล้วโดนตูเฮ้ย อัดเพื่อนดูนู่นโอ้โหเอา ไปสารต่อเองน้องบอลพุ่งไปแล้ว อ้าวโดนบอลโดนลมหอบซะงั้นเฮ้ยตัวนี้ติดใจเฮ้ยแรงแรงแรง แรงอ่ะแล้วมันแย่งลูกได้ด้วยผมเล่นตัวนี้เดี๋ยว ขอบคุณที่ส่งมาให้ ไปแล้วโอ้โหยิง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  สมเป็นมิดฟิลด์ครับผมเป็นมิดฟิลด์ต้องเป็นคนคอยชงลูกให้ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องบอลนะฮะ ขอบใจมากเพื่อนรับกระสุนได้เต็มๆเลย ตามเก็บโอ้โหมันติดไอ้นั่นนอนอ่ะกระเด็นไปนู่นเลย ฮึบ สวยเด้งมาโดนเท้า ไป โอ้โหทะลุตาข่ายครับผมแรงไม่แรงก็เอาดูเอา โหดว่ะเฮ้ยตอนนี้ติดใจติดใจ เอ้า แย่งมาเอ้าวึด นายส่งมาเรารู้ว่านายไม่มีโอ้โหเดี๋ยวพายุมาเดี๋ยว เอ้า โทษทีมันเลย เราบล็อกตรงนี้ได้ไหม เอ้ยบล็อกได้ด้วยวะ คือมันบั๊กเหรอ เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วย <laughs> เกมมันเจ๋งว่ะผมไม่เคยทำมาเนี่ยอันเนี้ย ไม่ต้องมีของมีคือมีแปลอะไรสักอย่างฮะ เฮ้ยจะมาแย่งเหรอโอ๊ยบ้าจริงเตะไม่ทันยิงเด้โอ้ย ได้แค่ง้างครับเต็มคืนแล้วส่งมา โอ้ยลมพัดบ้าจริง โอ้โกมันหน้าอย่างถึกเลยอะ เก็บบอลมาเก็บบอลเก็บบอล เอ้ามันกระโดดโอ้สวย ลูกเตะแรงสะท้อนครับกัปตันซูบาสะ อุ้ยเกือบแล้วนั่นน่ะ ว้าหมดเวลาซะ โอ้ย <laughs> ยิงได้โอ้ย เมื่อไหร่หมดเวลาวะเนี่ยผมรอมันหมด ยิงโอ้ยเกือบแล้วนั่นน่ะ เมื่อกี้ไม่หมดเวลาก่อนนี่ได้นั่นน่ะ มาคิกออฟเลย จะได้ไม่เสียเวลา สวย ไปแล้วจ้า พุ่งกลับมา ทะลวงครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มีพายุช่วยแล้วดีแฮะลมมันเลยฉีกทางไป แย่งมาส่งมาส่งมาส่งมา โอ้โหอ้าวอุตส่าห์ควงแล้วนั่นน่ะ โมงเหรอ อ้าวเสร็จสิครับอ้าวกดผิดป้าจริงเอ้ยเกือบเข้า เสร็จอ้าววุด พาไปตั้งหลักกันละ เอาลมพัดปิว ไม่เอาสไลด์ไม่ถึงเลยนะ เอามาเอาของตูเอาคืนมา ลมพัดสองแจ่มครับผม ทะลวงจากมุมแคบไม่มีคนเติมอ่ะโอ้โห เอาไม่โดนเตะยิงดิยิงดิ โอ้โหโดนอะไรไม่รู้ชุลมุนนะรู้แค่นี้ แย่แล้วเรากองหน้าเราไปกองอยู่นั่นกันหมดเลย เอ้ยส่งว่าโอ้โหไม่ทันเดี๋ยว <laughs> ถูมันคลานเป็นหนอนกระดื้อคืออะไรวะลุกมาก่อนดิ <laughs> ก็ว่ามันวิ่งมาช้ายังเลย เดี๋ยวพี่พาไปเองน้อง ไอ้ พะลวงหมดอ่ะ อุ้ยโดนแทงเข่าขดักแทงเข่าหรือชนแล้วส่งกลับมาทำไมเนี่ยอ่ะเตะให้เลยแล้วกันนะ ไปเลยวู้ฮู้ พวกยิง สวยงามครับผมต้องมี follow up ไม่เรียก follow up ปะ ไม่รู้ภาษาบอลนะ ขอบใจที่เปิดทางให้ครับเอาเตะเลยแล้วกัน ฮึบเอา <laughs> เตะโกกระเด็นเลยทีนี้ขอบคุณที่ส่งมาให้อุ้ยบ้าจริง ยิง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 อะไรไม่รู้วะเนี่ย โอ้ยบ้าจริง มันจริงเว้ยส่งมาขอบคุณครับ เอา ลมมันพัดใช่ไหมเนี่ยผมว่าผมยืนนิ่งๆเลยนะโอ้โหลมแรงมากนี่แน่สวยสวย ไปโลด โอ้โห ทะลวง <laughs> กระเด็นแล้วกระเด็นกันแรงมากอ่ะ โดนอยู่ยังอุตส่าห์โดนเฮ้ยพายุ เฮ้ยทะลวงได้ว่ะ โหดจริง ไม่ธรรมดาฮะตัวนี้ ผมเลยชอบจริงมัน follow up ได้อ่ะมันชงเองยิงเองได้อ่ะ ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยโอ้โหแล้วเองไป drop kick แย่แล้ว ไปรอข้างหน้าแล้วนะ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วขอสัก โดนสกัดดาวรุ่งมา ส่งมา ขอสักลูกดิทันปะวะโอ้โหหมดเวลารอบนี้ทดเวลานิดเดียวฮะ เย้ชนะแล้ว มันหยดครับผมต่อไปเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็ถือว่าเป็นชั่วโมงเรื่อยเปื่อยไปเนาะเหมือนตอนโรโบคราฟนะเป็นแบบ ผมก็มานั่งพูดคนเดียวนั่นแหละมันๆนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ทีมอะไรเลยอะแถวแอฟริกาลีกนี่ผมไม่รู้เลยฮะเดี๋ยววันนี้ เซาท์อเมริกาใช่ไหมอเมริกาใต้นี่มีอาร์เจนตินาบราซิลเม็กซิโกแล้วก็ยุโรปมีอังกฤษอิตาลีกับเยอรมันนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ให้ทีมอะไรเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเท็ดดี้นะฮะแล้วก็คุริโอฟุตบอลเลือดเดือดนะก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะฮะไว้ มอไซค์มากันไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ